มีคนถามเข้ามา OR ยังเท่ากับโอกาสอยู่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือคำถามเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อน OR ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่า OR คือโอกาส แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าตอนนี้ครับ OR ยังเท่ากับโอกาสอยู่ไหม ไปดูกัน OR จะชัดเจนมาก เพราะให้ดูภาพรวมใหญ่เลย เป็นขาลงครับ แต่ล่าสุดเจอจุดต่ำสุดแล้วที่ 10 บาท ถ้าใครติดตามฟังพงมาตลอดพงจะบอกเลยว่าพงยังมอง OR รอบนี้ จุดต่ำสุดที่ 10 บาทมีโอกาสเด้งหนึ่งรอบ เพราะนั้นตอนนี้ครับ OR ทำกรอบสะสมหุ้นรอไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในขณะที่ตัวอื่นขึ้น OR ไม่ขึ้น เพราะฉะนั้น OR เราจะได้จุดต่ำสุดที่ 10 บาท แล้วก็จุดสะสมของราคาจะอยู่ที่ประมาณ 12.6 12.5 แบบนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ OR จะเท่ากับโอกาส ก็ต่อเมื่อ 1 ราคา ย่อลงมาหรืออะไรก็ตามในกรอบสะสมหุ้นนี้ ห้ามหลุด 10 บาทเด็ดขาด เพราะนั้นเราได้ 10 บาทเป็น stop loss ถ้าหลุดเลิกเล่นไปก่อนในระยะสั้น แต่ถ้าไม่หลุดกรอบนี้คือกรอบสะสมของหุ้น OR ครับ แล้วถ้าหลังสงกรานต์มาทุกอย่างจบลงมา เราจะเห็นเลยว่า volume มันเริ่มเข้าแล้ว เพราะนั้นถ้าย่อลงมาจำเอาไว้ครับ ถ้าเบรก12 กับ 13 บาทได้ นักเก็งกำไรครับ เข้าไปเล่น OR เป้าอยู่ที่ประมาณ 14 กับ 15 2 แนวนี้ แล้วหลังจากนั้น OR จะเก็บหุ้นคืนอีกรอบครับในกรอบนี้ ซึ่งถ้าไม่หลุด 12 กับ 13 ลงมาเป็นฐาน โซน 12 13 ถือว่าเป็นซื้อครับ เพื่อในอนาคตรอไปเก็บกำไรที่ 18 บาท เพราะฉะนั้น downside ของ OR มันเริ่มต่ำ upside มันเริ่มสูง เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นโอกาสไหม ถ้ารอบนี้ไม่ทำ new low OR จะกลับมาเท่ากับโอกาสครับ แต่ถ้ารอบนี้ 10 บาท อุตส่าห์ทำ pattern สวยหรูหมาเห่ามากๆ แล้วไม่สามารถที่จะรับอยู่ OR จะเท่ากับอากาศทันทีถ้าหลุด 10 บาท เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับสำหรับสาวก OR ถ้ารอบนี้ไม่หลุด 10 บาท ลองทำตามแผนนี้ดู จบแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ไม่ว่าการปรับพอร์ต การดูหุ้นการอะไรฝากไว้หมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ ทำการบ้านในช่วงสงกรานต์แล้วหลังสงกรานต์ครับ ช่วงหลังสงกรานต์มาจนถึงช่วงต้นต้นพฤษภาเป็นช่วงที่ เรากำลังจะหาหุ้นลง ว่าเราจะวางแผนยังไง และถ้าโอกาสที่หุ้นจะเป็นขาขึ้น หรือว่าจะ rebound ในระยะสั้นได้ มองตั้งแต่พฤษภาถึงมิถุนาเป็นต้นไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่หลังสงกรานต์หรือว่า ถ้ามีอะไรกระทันหันก็จะแจ้งทุกคนในที่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ อยากหรือว่าสนใจในตลาดหุ้นจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นไม่ถูกหรือว่าอะไรก็ตามก็แนะนำครับ ในเดือนพฤษภา วันที่25พฤษภาคมพงมีสัมมนาสดเป็นของโบรกเกอร์ BYD เชิญพงไปให้สัมมนาสดสำหรับมือใหม่นะเราจะลุยกันตั้งแต่แบบเปิดพอร์ตยังไงเปิดพอร์ตเราต้องรู้อะไรบ้างมีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้างแล้วก็เทคนิคที่พงใช้อ่ะสำหรับมือใหม่เลยนะในช่วงตลาดแบบนี้ในปี 2025 เนี่ยจะใช้เทคนิคอะไรที่ทำให้เราทำกำไรได้อย่างน้อย 20-50% ขั้นต่ำแล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยตลาดเอื้ออำนวยก็มีโอกาสจะได้ 100% ทำแบบไหนก็ไปเจอกันมือใหม่สามารถ ไปเรียนรู้แล้วก็ไปฟังได้ทุกคนนะแต่ถ้ามือเก่าๆจริงอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะทุกคนนะแต่ถ้ามือเก่าๆอยากจะไปแล้วแบบไปวิเคราะห์หุ้นร่วมกันในช่วงท้ายๆอยากไปดูว่าในธีมวันนั้นน่ะ หุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างที่เป็นแบบ Exclusive ที่พูดออนไลน์ไม่ได้ก็ไปเจอกันในงานวันที่ 25 พฤษภาได้นะครับถ้าสนใจตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการก็สามารถที่จะทัก inbox ไปถามหรือไปลงทะเบียนรอจองไว้ก่อนได้ แล้วก็ รับจำนวนจำกัดแค่50 คนนะครับเพราะว่าสัมมนา ห้องสัมมนามันเป็นสถานที่ทำงานของโบรกเกอร์ BYD หรือหลักทรัพย์ BYD แห่งประเทศไทยซึ่งอยู่ที่ตึกสูงมากเพราะฉะนั้นห้องประชุมเลยมีจำกัดรับได้เต็มที่ก็ไม่เกิน50ที่นั่งนะครับสำหรับรอบนี้นะก็ใครสนใจก็ทักไปลงทะเบียนได้หรือว่าถ้าใครแบบอุ้ย25นานไป อยากจะรู้เรียนรู้ตั้งแต่วันนี้เลยก็สามารถทักไปที่ inbox ได้นะแล้วก็ขอเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีปูพื้นฐานปรับพื้นฐานฟรีผมมีคอร์สออนไลน์ปูพื้นฐานปรับพื้นฐานให้ฟรีทั้งหมด46คลิปสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ก่อนที่เราจะไปเจอกันที่งานสัมมนาได้เช่นกันนะครับก็ลองดูสะดวกทางไหนก็ ทักไปทางนั้นได้